Shuka ita ka shakata
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์ใน IG นะคะด้วยแอคคนไทยนะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดเข้ามาใน Google นะคะแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เลือกลิงก์แรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เราเมคขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยเนาะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเมื่อสมัครเสร็จทุกอย่างแล้วเนาะ ให้ทุกคนนะคะ กลับมาลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์ใน IG เป็นแอคคนไทยนะคะ ก็เลือกไปที่ IG ตรงนี้เนาะ เลือกหมวดหมู่ของเรานะคะ เลื่อนหาไปนี่เลยค่ะ ติดตามไลค์คอมเมนต์ประเทศไทยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกบริการได้เลยนะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด3อย่างก็คือเพิ่มผู้ติดตามไลค์แล้วก็คอมเมนต์เนาะ เราเอาเป็นยอดไลค์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ก็นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะ เราแค่ 20 ไลค์ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 3 ชั่วโมง 48 นาทีนะ ค่าใช้จ่าย 29 บาท จากนั้นให้กดส่งนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับใครนะคะที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมก็เลือกสรรตามที่ต้องการกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเรื่องการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะคะ คือการสแกน QR Code เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยนะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอังเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 2% กันเลยนะ บริการต่างๆของทางเว็บไซต์ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ทั้ง IG Facebook YouTube Twitter นะคะ TikTok Discord ก็มีให้ครบเลยเนาะ มียอดราคาต่อ 1,000 คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยก็จะมีแจ้งให้ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูที่คำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยได้เลยนะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ หากสนใจบริการเนาะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็ลองเข้ามาเช็คกันได้เลยนะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ มันก็จะแจ้งให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ ตรงตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อของตนเองการอยากเด้งออเดอร์หรือว่าอะไรนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะมาแจ้งตรงนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินตอบกลับภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ ช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนนะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะ ลองเข้ามาใช้งานดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เผื่อไม่ต้องรอถึง 18 ชั่วโมงนะคะ นี่ ตอนนี้อยู่ที่ 26 นะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ ก็ยังอยู่ที่ 26 นะคะ งั้นเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่ยอดมันขึ้นแล้วดีกว่านะคะ จากที่เรารอมาประมาณ 5 นาทีเนาะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ประมาณ 26 คนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ เพราะตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 29 คนแล้วนะคะ นี่ ก็ขึ้นมาเป็น 32 แล้วนะคะ ยอดของเราก็ค่อยๆทยอยขึ้นนะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ ยอดที่เข้ามากดใจของเรานะคะ ก็จะเป็นแอคแบบนี้เลยนะคะ เป็นโปรไฟล์จริงนะคะ แต่ว่าเป็นแอคล็อกแค่นั้นเองนะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะ สำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ